มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับกรมการข้าว โดยศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ ขอเชิญเกษตรกรและผู้ที่สนใจ ร่วมรับชม รับฟัง องค์ความรู้ โรงเรียนข้าวทางอากาศภาคเหนือ โดยสถานีวิทยุมก กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเกษตรกร สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายการจัดการเรียนรู้เกษตรกรค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาปะกันเนาะครับ แต่วันนี้จะสังเกตว่าผมอู้กำเมืองนะครับแสดงว่าวิทยากรวันนี้เป็นคนเมืองนะครับ ให้อู้กันเรื่องเอ่อที่ คนเฮาหนีบ่ป๊นนะครับ เรื่องใหญ่นะแม้กระทั่งน้ำก็ถือว่า อยู่บน สถานที่นี้อยู่นั่นคือเรื่องดินนะเรื่องดินเรื่อง เรื่องใหญ่นะฮะทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่ดินแล้วก็ จบลงที่ดินนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์จุไรพรแก้วทิพย์ท่านเป็นผอ.กลุ่มวิชาการเพื่อ พัฒนาการพัฒนาที่ดิน ทำงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาดินเขตหกอำเภอแม่ริม
เจ้า
จังหวัดเชียงใหม่ไปปักเมื่อเลยครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าอาจารย์สกุลแล้วก็
ครับ ขออนุญาต
เจ้า
ฮ้องว่าอาจารย์อุเนาะครับเพื่อจะ
เจ้าได้เจ้า
จื่อสั้นๆง่ายๆนะฮะ ตะกี้ผมจ้งหัวไปกำว่าเรื่องใหญ่เรื่องดินนะฮะ ในทุกสิ่งอย่างเกิดที่ดิน แม้กระทั่ง เราจะผลิต อย่างกระจ้างเราก็ต้องอาศัยดินนะครับ ถึงวันนี้นะฮะ บ้านเรา ก็ยังเป็นถือว่าเป็นเมืองเกษตรเนาะครับ ยังปลูกพืชบนดินนะยังหนักอยู่นะครับแต่ว่าดินเราเนี้ยใจ นักนะครับ สมมติว่าปลูกข้าวอย่างปลูกข้าวเนี่ยปลูกข้าวแล้วก็ยังปลูกข้าวต่อ เสร็จแล้วก็ปลูกข้าวต่อนะฮะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีพืชอื่นมาคั่นมาอย่าง แต่ว่าการใช้ดินนัก ขนาดนี้ จนไม่ได้พักไม่ได้ยั้งเนี่ย ดินเขาจะลุจะแหลวนักกว่าครับ
เจ้า ก็ บ้าน เปิ้นว่าได้ดีเมืองไทยเฮาเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
จะเหมือนเป็นเปิ้นจะต้องเป็นครัวของโลกเนาะเป็นอาหารแหล่งอะไรอย่างทั้งหลายเจ้าตามนโยบายรัฐ
ครับตามนโยบายของรัฐ ครับ
เพราะนั้นจะหันได้ว่าหลักๆเลยถึงแม้ว่าเราจะมีปลูกไม้ผล
ครับ
ปลูกผักอะไรอย่างต่างๆก็ตาม เราก็ยังกินข้าวอยู่เนาะเจ้าเนาะเพราะนั้นก็บ่บ่ค่อยแปลกใจเท่าใดค่ะที่ว่าอันหมู่เฮาอย่างใดก็ต้อง
แม่น ครับ
ปิกมาปลูกข้าวเนาะเจ้าเนาะแต่ว่าในการปลูกข้าวเราจะมาคิดกันจะได้ดีว่า
ครับ
ในการปลูกข้าวเนี่ย คือปลูกมาเมินแต่แต่ด้วยความที่อาจจะแบบพ่อแม่พี่น้องเขาปลูกกันมากู้ปีตลอดตลอดก็น่าจะมีทักษะในการปลูกเนี่ยอันนี้บ่ค่อยเถียงละว่า
แม่นครับ แม่นครับทักษะในการปลูก
เปิ้นเก่งกันกู้บ้านเลยค่ะ
แม่นครับ
เจ้านักวิชาการอาจจะสู้ไม่ได้เนาะเจ้าเนาะแต่ในเรื่องของตังวิชาการแต่แต่ถ้าเรามีองค์ความรู้เนาะที่มันสามารถจะเอามาปรับใช้หรือว่าอาจจะช่วยให้เรา
ครับ
ลดต้นทุนเนาะเจ้าเนาะค่าใช้จ่ายเจ้า
อ่านี่สำคัญ ครับแม่นครับ
เพื่อที่เราจะนำรายได้ที่เราเกิดขึ้นมาจากการที่เราปลูกข้าวคือ ถ้าเกิดที่ดินที่นาเรามีนักก็บ่น่าจะกึดเฉพาะว่าเอาไว้กินเนาะ
ครับ
ถ้ามีเหลือมันก็ขายได้มันก็เป็นเงินเจ้า
จำหน่าย ครับเป็นเงิน
เป็นเงินเป็นรายได้เราตังก็จะสามารถไปใช้อย่างอื่นได้ในตังสิ่งที่เราใครได้ใครมีเองก็แล้วแต่เนาะเจ้าเนาะมันจะตอบโจทย์เราได้เนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ในการที่เราเฮียนาเฮียให้ใส่นาอย่างเมื่อเนี่ยเจ้า เต้าที่หูคือถ้าเป็นตามปกติ เวลาเฮียนาเสร็จ นอกจากจะใส่ปุ๋ยในปีแรกเราก็ใส่ของเรานักเนาะสมมุตินะเจ้าเขาเริ่มต้นอีเนาะปีแรกใส่ปุ๋ยนักพอสมควรมาละ
ครับ ครับ
เราก็ส่วนใหญ่ที่หันบนเผาเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
<coughs> จะเขาจะเผาเฟืองเผาอะไรอย่างเขาไปเหียซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดอาจจะคิดว่ามันง่ายเนาะเจ้าเนาะเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดจะต้องมา
ครับ
เพี้ยวต่อเฟืองเพี้ยวฟางเหมือนเนี่ยจะไม่เนี่ยใดกับมันเจ้าใจแห้งนักอิดเนี่ยใดดีไม่ขีดกันเดียวช่วยได้กูอย่าง
อิดเนาะ อิด แก่นครับ จี ครับ
เจ้า <laughs> ซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่บ่ค่อยถูกมันอาจจะดีแต่มันบ่ถูกมันดีคือมันเวยไปได้นะเจ้าบ่ได้บอกว่าดีทั้งหมด
อ่าฮะ ครับ แม่นครับ
พอเขาเผาไปเนี่ยอย่าลืมว่า
แม่นฮะ
ในการสร้าง สร้าง พืชกว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาเนาะอย่างเขาเนี่ยนาเนี่ยเจ้ากว่าเขาจะหว่านกว่าเปิ้นจะใหญ่ขึ้นมา
ครับ เต็มละสี่ห้าเดือน
ในกู้ส่วนของเปิ้นเจ้าในกู้ส่วนของเปิ้นคือมีธาตุอาหารอยู่ในหั้น
ครับ
เนาะเหมือนคนเขากินข้าวอย่างละอ่อนมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นละอ่อนใหญ่ขึ้นมามันก็ต้องมีอาหารเข้าไปเสริมไปสร้าง
ใช่ฮะ
ของเฮาพออย่างเงี้ยค่ะตัวปุ๋ยทั้งหลายมันอยู่ในตัวซังในตัวกู้ส่วนของตัวพืชเหมือนกันเพราะนั้นเวลาเขาเก็บเข้าไปแล้วเอาผลผลิตมันไปละ
ครับ
แต่เหลือสร้างเหลือต่อปรากฏว่าเขาไปเผาบนขว้าง ไอ้ส่วนที่เป็นธาตุอาหารที่มันควรจะกลับสู่ดินให้เขาเนี่ยเจ้านี่เบื้องต้นเนาะเจ้าแทนที่มันจะลงไปในดินเก็บไว้ให้เขารอบหน้ามันบ่มีแล้วเจ้า
เผาขว้าง
เจ้าเผาขว้างกันเนี่ยอันนี้อันนี้ปัญหาหนึ่งเลย
ครับ ยังดินเสื่อมไปมาก่อน
เรื่องการเผาถูกต้องเจ้า
นี่ที่เขาอู้กันนี่หมายถึงว่า
เจ้า
เอ่อดินดินเสื่อมลง
เจ้า
นะเนื่องจากมันมีอย่างก็ อินทรีย์วัตถุเนาะ
เจ้า ธาตุอาหารที่มีเนี่ยเจ้าในดินเนาะที่มันควรจะมีอาหารของดินของของพืชที่จะต้องปลูกอันต่อไปเนี่ยเจ้าสมมติเราจะเนี่ยนารอบที่สองอีเนาะ
ลง ครับ ครับ
ตังบ้านตังแม่โจ้ตังตังใดดีเจ้าตังดอยสะเก็ดเนาะสันทราย
ครับ
น้ำเปิ้นดีเปิ้นอาจจะปลูกได้สองรอบแต่ทีนี้ปรากฏว่าแทนที่จะปลูกได้สองรอบสามรอบที่ว่าเนี่ยเจ้า
ฮะ
กลายเป็นว่าดินเฮาธาตุอาหารเฮามันหมดดินแข็งดินดองไปละ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่ากึดใจว่าดินข้าวบ่ค่อยดีแล้วบ่เอ่เจ้า
เอาปุ๋ยก็ใส่
จะสั่งปุ๋ยอัดเข้าไป
ครับ
เขาจะเนี้ยได้ดีปีแล้วเขาใจห้าแก่นนี่เนาะเขาก็จะใจห้าแก่น
ครับ
ให้หนึ่งแก่นแก่นหนึ่งสองแก่นกันแล้วแต่ตามที่กึดเลย
ฮะ
พอเปิ้ลมาขายปุ๋ยเองก็เจ้าไปเดียวมีปุ๋ยเหมือนปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอีฮื้อเนาะเจ้าเนาะ
ครับ อ่าฮะตามคำโฆษณา
ปรากฏว่าใส่ตามโฆษณาตัว
ครับ
ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่เนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้ามาดูตามที่อาจารย์สกุลเปิ้นได้เปิดหัวขึ้นตอนแรกๆอะเจ้า
ครับ
ปรากฏว่าหมู่เขาอาจจะใจกันค่อนข้างหนักไปเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
ปกติเปิ้นก็จะกึดกันเนาะเจ้าเนาะว่าถ้าเขาใส่ปุ๋ยหนักมันบ่ดีกาเนาะแต่ทีนี้ต้องมากึดดูว่าอย่างสมมติอันนี้เทียบกับคนเฮาเนาะ
ครับ ครับ ฮะ
กินข้าวถ้ากินพอดีเป็นได้เจ้า อิ่มก็เจ้ามันก็พอดีเนาะบ่อ้วนบ่เป็นโรคมันก็เจ้าคนเฮาเนาะกินอะไรอย่างเข้าไปนักมันก็บ่ดี
พอดี ครับ แม่น แม่นครับ ครับ
กินนักเกินไปก็กัดต้องเอเจ้า
กับตองหนึ่งแล้วเนาะสอง
เจ้า เจ้าเป็นโรคคำก็ค่ะ
เป็นโรคแหม
เจ้านั่นนะเจ้า
น้ำตาล นักกาความดันอะไรอย่างตุยมาลุบๆเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้า อันนี้เหมือนกันเลยเจ้าเฮาเนี่ยนะให้ใส่สวนเฮาทั้งหลายเนี่ยเจ้าเนี่ยนาอีเนาะใส่ปุ๋ยนักเกินมันบ่พอดีมันก็เหลือก็ล้นไปเนาะหนึ่งคืออาจจะทำให้ดินเฮากระด้างดินเสื่อมดินแข็งของเฮาไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วอาจจะยังเป็นแหล่งของหมู่โรคแมลงต่างๆแหม
ครับ
เจ้าหลายๆสิ่ง
เพราะมีที่กินอยู่ตลอดเนาะ
แม่นเจ้า
ครับ
มันก็จะทำให้แทนที่จะดีแทนที่จะเกิดความพอดีปอเหมาะพืชเฮาจะเหมาะสมกับปุ๋ยที่เฮาใช้กลายเป็นว่ามีผลเสียเข้ามาแหมเฮาอาจต้องหาวิธีแก้ไขแหม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการบ้านของพ่อแม่พี่น้องของละค่ะ
ครับ
ก็เป็นการแหมเนาะการจัดการจะเสี่ยงตังแหมละ
ครับการการใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าใส่บัดบัดทงตรงเวลามันก็
เจ้า
มาได้มาได้ผลหรือว่า
เจ้า เจ้า
สูญเสียไปนักกว่า
เจ้าแม่นเจ้าคืออย่างแรกเลยเนี่ยปกติเวลาเปิ้นใส่ปุ๋ยกัน
นะครับ
ถ้าเรา อ่าถ้าโดยทั่วไปหลักการเนาะถ้าสมมติอู้ถึงเป็นวิชาการน้อยๆคือใส่ปุ๋ยก็ต้องมีน้ำมันก็เจ้า
ครับ แม่นครับ
แต่ลักษณะการใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยใส่ในนาเนี่ยเจ้าปกติเขาจะต้องใส่เข้าไปในระดับที่เป็นดิน ส่วนใหญ่เขาจะหุยเอานะเจ้าเนาะโรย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 อย่างเดียวเมื่อเตื้อเมลาเขามีน้ำมันไปกับน้ำก็มีเพราะฉะนั้นบางทีถ้าสังเกตในแปลงนาเขาข้าวเขาจะใหญ่บ่สม่ำเสมอกัน
ครับ กำวัน แม่น ครับ
นะเจ้าเนาะถ้าเกิดแปลงนาเขาบ่ซื่ออีนะเจ้าท่านตังไหนเงียงไปตังใดปุ๋ยไปค้อนอยู่หั่นนะเจ้าตั้งท่านน่ะข้าวจะสูงจะงามเหลือเปิ้นเนาะเจ้า
คะน้าเขียว แม่นครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดในลักษณะของ ระยะเวลาที่จะใส่แหมเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยนามาตั้งแต่แรกเขาเปิดอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีห้องปื้นเนาะเจ้าเนาะปุ๋ยห้องปื้นสำคัญเนาะเจ้าเนาะหลังจากนั้นก็คือช่วงไหนที่จะต้องใส่ช่วงที่เปิ้นเริ่มจะแตกกอกะมันก็เจ้าแตกกอหรือว่า
ครับผม ก็ ครับเอ่อ ใกล้จะมาน
ตั้ง เจ้านั่นนะเจ้ากำลังจะมาตั้งท้องอย่างเงี้ยนะเจ้าเนาะก็จะต้องมีวิธีการที่จะต้องใส่ก็คืออย่างที่เขา
ครับแม่น ครับเพิ่มไนโตรเจนลงไป
เจ้าก็จะต้องมีใส่ให้มันถูกเวลาจังหวะที่มันจะต้องใช้เนาะอัตราที่เหมาะสม
ครับ
เลือกปุ๋ยให้มันถูกชนิดว่าเขาจะใช้ปุ๋ยอย่างพ่องเนาะเจ้าเนาะที่พืชมันต้องการแต่แต่ข้าวมันต้องการกินปุ๋ยอะไรอย่างเนาะเจ้า
ฮะ ใช่ครับ
บ้านเฮาปุ๋ยแนะนำนักขนาดเลย
แม่นฮะ
สิบหกซาวศูนย์ก็ใจได้เนาะที่เปิ้นห้องปืนก้อนนะเจ้าบางที่ใจไอ้ก็เจ้าแหมอันนึงอ่ะสิบแปด สิบแปดสักอย่างนึงค่ะ
ครับ ได้แล้วแต่ดินนะครับ
ได้เจ้า แล้วแต่ดินแล้วแต่ว่าแต่บ้านเฮาเนี่ยดินส่วนใหญ่มันจะเป็นดินเหนียวนะเจ้าเนาะเนื้อละเอียดที่ถ้าเขาใจปุ๋ยถ้าแนะนำแต่แต่ไนโตรเจนที่ว่าเนี่ยเจ้าใจสักประมาณถ้าเป็นข้าวนาปีเฮาบ่เกินหกกิโลต่อให้นี่กำลังงาม
ครับ ครับ
เจ้าในแต่ละรอบที่จะต้องใส่เนาะถ้าจะต้องแบ่งใส่สองรอบสามรอบก็ว่ากันไปนะเจ้าอันนี้จะมีเอกสารประกอบให้นะเจ้าซึ่งตังมี
อืม ครับผม
คิว อาร์ Code ตัวเจ้า
สแกนได้เนาะครับ
เจ้าสแกนได้ค่ะจะฝากไว้กับอาจารย์สกุลหรือว่าที่วิทยุมกนะคะเพื่อที่จะได้เอาใจประโยชน์กันต่อนะเจ้าก็จะมีคำแนะนำไว้ว่าดินส่วนใหญ่ที่เขามีทางภาคเหนือเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเชียงใหม่โดยในในในพื้นที่สี่จังหวัดเฮาทางภาคเหนือเนี่ยเจ้าส่วนใหญ่เลยเนี่ยคือจะเป็นดินชุดทางดงหรือดินเหนียวที่ว่า
ครับผม ดินเหนียวเนาะครับ
ทัดลงมานะเจ้าที่ปนปลูกกันก็จะเนี่ยในดินสันป่าตองเจ้า
ครับ
ดินหมู่นี้ค่อนข้างความสมบูรณ์อาจจะต่ำจริงแต่ว่าเขาจัดการให้มันพอเหมาะพอควรมันก็เป็นสิ่งที่อย่างที่เขาบอกมันไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเสียบอกว่าจะเป็นธาตุอาหารหรือปุ๋ยของที่เขาตั้งใจจะใส่นะเจ้าที่จะลดจะหายไปหรือว่าคิดเป็นตัวเงินออกมาที่จะต้องเป็นต้นทุนขึ้นไปแหมเอ็นะเจ้าเนาะเพราะนั้นแทนที่จะใส่ปุ๋ยเน้นมุ่งที่จะต้องใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเขาก็อาจจะปรับเปลี่ยนอาจจะมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นสิ่งที่จะต้องช่วยนะคะอย่างที่บอกว่าเปิ้นโฆษณามาขายปุ๋ยเพิ่มนั่นเนาะอันนี้เขาก็ต้องลดปุ๋ยเคมีเขาลงค่ะไม่ได้บอกว่าปุ๋ยเคมีบดีนะคะ
ครับ ฮะ ฮะ ดี
ดีเจ้าเขาต้องใจใจกันที่ในสัดส่วนที่มันพอเหมาะที่บ่ได้สร้างภาระให้เขานะเจ้าเนาะเพราะนั้นถ้าในส่วนที่เขาจะแนะนำก็คืออาจจะใช้เป็นปุ๋ยพืชปุ๋ยสดเนี่ยเจ้าที่ทางกรมพัฒนาที่ดินแนะนำไว้นะคะก็จะมีหมู่ตั้งปอเทืองถั่วพุ่มถั่วพ้า
ดีอยู่ครับ ครับ ครับ ปอเทือง ครับ
นะเจ้าถ้าเป็นที่อื่นตั้งที่เปิ้นเป็นที่มีน้ำขังนักๆหน่อยถ้าดินเค็มหน่อยส่วนใหญ่ตั้งอีสานเจ้าเปิ้นจะใช้เป็นอ่าสโหน
สโหน
สโหนเจ้าสโหนแอฟริกาเนี่ยมาให้เขาซึ่งเปิ้นก็ในระยะที่เขาปลูกก่อนนาเนี่ยเจ้าสักอ่าเขามีเวลาสักสองเดือนก่อนปลูกนาเขาเขาก็จะมาปลูกพืชปุ๋ยสดมื้อนี้เจ้าพอสัก
ฮะ ครับ
สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเนี่ยช่วงออกดอกเนี่ยเจ้าไถกบก็ลงไปเพื่อที่จะเป็นอาหารของดินเฮาบำรุงดินเฮานะเจ้า
ฮะ ครับ
เพราะนั่นก็คือช่วงที่เฮาจะซับกบที่เป็นดอกเนี่ยค่ะบางคนถามว่าเวลาถ้าไปไถแต่เนี่ยบอกว่ารถไถเดินตามบอกว่ารถใหญ่ก็จ้างขี่เข้าไปเดี๋ยวมันปัน ปันเกี่ยวปันล้อมันยากมันเหนียวอีเนาะ
ครับแม่นฮะ
ก็มันมีวิธีเจ้าคืออย่างที่เคยบอกว่าตังพัฒนาที่ดินเฮาน่าจะพอพ่อแม่พี่น้องเปิ้นถ้าจะพอฮู้นะเจ้าเนาะเฮามีหมู่สารเร่งพอดอต่างๆนะเจ้า
ครับ
ที่ในการที่จะช่วยเพิ่มผลผลิต
อืม
อาจจะเป็นพอดอหนึ่งที่จะใช้ทำปุ๋ยหมักเนาะเจ้าเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการทำพอดอต่างๆนะคะอันนี้เอามาเสริมหน่อยนึงนะเจ้าแล้วก็พอดอสองที่ให้ทำน้ำหมักน้ำหมักที่หมักจากพอดอสองนี่เจ้าหมักจากของเป็นผักผลไม้ของสดอย่างต่างๆเนี่ยค่ะอันเนี้ยเจ้าถ้าเป็นน้ำหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าเขาใช้น้ำหมักตัวเนี้ยเจ้าเอาลงไปแจ้ต่อซังเข้าก็อันต่อซังเข้าหนึ่งหนึ่งต่อซังเข้านะเจ้าหรือว่าแม้กระทั่งอ่า
ครับ ปอเทือง
ปอเทืองเจ้าที่เราไป
ให้มันเปื่อย
เจ้าสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะแจ้ไว้แจ้ไว้หลังจากนั้นเราไปตีพวนมันจะบติดผานบติดบติดล้อเจ้ามันก็จะเปื่อยยุ่ยง่ายขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วหมูต่อซังที่ว่าหั่นหรือว่าแม้กระทั่งปอเทืองที่เราปลูกแล้วเราเอาลงไปเนี่ยเจ้ามันก็จะปิกไปเป็นอาหารให้ดินเพราะว่าหมูพืชตระกูลถั่วหมูเนี่ยเจ้านี่อย่างถึงต้องเป็นปอเทืองหมูนี่เป็นพืชตระกูลถั่วเจ้าเปิ้นจะหาอาหารเองได้มันมันไปจับเอาไนโตรเจนที่มันอยู่ในอากาศอย่างนี้เนี่ยเจ้า
อืม นะ ครับ ฮะ
ซึ่งปกติถ้าเป็นถุงปุ๋ยเขาเนี่ยเขาต้องซื้อเนาะแต่อันนี้มันอยู่ในสภาพอากาศของเขาที่เขาหายใจเข้าไปเขาอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นว่าเขาต้องใช้ไนโตรเจนแต่อันเนี้ยพืชมันจำเป็น
แม่นครับ ฮะ ครับ
นะเจ้าเนาะแต่พอเปิ้นดึงเก็บไว้ที่พืชตระกูลถั่วทั้งหลายเนี่ยเจ้าถั่วก็จะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของเป็นอาหารเป็นธาตุอาหารพืชของเรานะคะ
ครับ เพิ่มมีซีโอทูด้วย
เจ้าเพิ่มอินทรีย์วัตถุฮื้อก็คือเพิ่มอาหารพืชฮื้อกับดินเพราะฉะนั้นในการที่เราจะใช้ปุ๋ยเคมีเขาก็บ่จำเป็นต้องใช้นักเพราะตัวพืชหมู่เนี้ยมีหาอาหารที่เป็นไนโตรเจนเป็นอะไรอย่างมาไว้แล้วส่วนหนึ่งเพราะนั้นเราลดปุ๋ยเคมีลงได้ค่ะ
แม่นฮะ ครับ
ปุ๋ยไนโตรเจนที่จะต้องใช้
หนึ่งหนึ่งไร่นี่จะใช้เอ่อพื้นเอ่อจะใช้
อ๋อถ้าเป็นปอเทืองเปิ้นจะใช้อยู่ห้ากิโลต่อไร่เจ้าเจ้า
เมล็ด เท่าใด ห้ากิโลถ้าคิดเป็นเงินนี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
โอ้เดี๋ยวนะคะห้ากิโลต่อไร่อ่าถ้าซื้อจริงๆเจ้าประมาณนั้นค่ะมาถึงด้วยซ้ำเจ้าถูกกว่านั้นห้าสิบ
ประมาณสองร้อยบาทเนาะ ราวๆนี้เนาะ ครับถูกกว่าปุ๋ย
เจ้าประมาณประมาณสองร้อยประมาณนั้นค่ะแต่ทีนี้อย่าลืมว่ามันมีธาตุอาหารที่จำเป็นกับเราอยู่แล้วนะเจ้าเนาะเขาก็ต้องเขาแทนที่เขาจะต้องซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพงเนาะเจ้าเนาะไปเดียวสมมติสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ไปเดียวน่าจะตกอยู่ที่กระสอบละประมาณพันสี่
ครับ พันสี่พันห้าแล้วนะครับ
เนาะเจ้าพันสี่พันห้าเจ้าซึ่งอาจจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงขึ้นแหม
ใช่ครับ
ตามราคาน้ำมันเนาะ
ยิ่งหบกันนักๆอย่างเงี้ยนะครับ
เจ้า เจ้ามันมีหลายปัจจัยเนาะเจ้าเนาะเพราะมันก่อนพอดีน้องมีประชุมวิชาการเกี่ยวกับดินและปุ๋ยไว้เนี่ยเจ้ามันก็อู้มันมีหลายปัจจัยทั้งเรื่องของมีการสู้รบอย่างกันแล้วไปเนาะกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจอย่างหลายๆอย่างมันมีผลกันหมดต่อเนื่องเจ้า
ครับแม่นครับ ครับ ฮะ แม่นครับ ก้าเงินอะหยังหมูเนาะ
เจ้า
ประเดี๋ยวประดังเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายเรื่องเนาะเจ้า
ครับ
แต่ถ้าหมูนี่เขาใจได้หรือว่าพวกพอดอต่างๆที่ทำปุ๋ยมาเหมือนเนี่ยเจ้าก็ช่วยลดต้นทุนได้เหมือนกัน
ครับ ครับวิธีแก้มันมีเหตุมาหนึ่งคือแก้ไขเนาะเก็บดินไปวิเคราะห์
เจ้า เจ้า อ๋อได้เจ้าอันอันนั้นคือจริงๆเป็นหัวใจหลักเลยเจ้า
ฮะ ครับ
ถ้าจะให้ดีคือควรจะต้องมีการวิเคราะห์ดิน
ครับ
เพราะว่าจะได้รู้ว่า หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
ไอ้อย่างที่มันยังเหลืออยู่ในดินพ่อง อย่างที่น้องบอกตอนแรกนะเจ้าเนาะว่าตัดออกไปผลผลิตเม็ดมันเขาเอาไปขายไปกินละ
อืมอืม
ตัวรวงต่อซังอะไรต่างๆ
ครับ
ก็มีธาตุอาหารอยู่ในหั้นพอออกไปเซ็ตเนี่ยมันจะเหลืออย่างอยู่หั้นพ่องเนี่ยเจ้า ถ้าธาตุอาหารเขาน้อยเขาก็อาจจะต้องใส่ปุ๋ยในปริมาณหนึ่ง แต่ว่า
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่น่าจะควรเกินกับอัตราที่แนะนำ
แม่นฮะ
แต่แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกเหมือนกันที่บอกว่าเผาที่เขาอู้ช่วงต้นนะเจ้าพอเผาไปเซ็ตเนี่ยเวลาตรวจดินมันจะมาเหลือเองเลย อันนี้ก็ลำบากเหมือนกันต้นทุนจะสูงเนาะ
อืม ครับจะต้องบะเผา
เจ้าบอกควรจะเผาเนาะเจ้าทั้งหมดได้เพราะเรื่องเผานี่เดี๋ยวมีเรื่องของมลพิษเรื่องของโรคต่างๆมาเนาะลมหายใจของเรา
ครับไปถึงคาร์บอนเครดิตเครดิตหนึ่ง
แม่นเจ้า
นักไปแหมนะฮะ
หลายเรื่องเลยเจ้าเขาจะมีหลายหลายสิ่งที่ตามมาเนาะเจ้าเนาะปัญหาค่ะ
ครับถ้าเก็บ ถ้าถ้าพี่น้องเจ้านาหรือท่านผู้ฟังผู้ชมเก็บตัวอย่างดินเนี่ยเป็นเป็นวิธีเก็บอย่างไรเราไปส่งตรวจที่ไหนครับ
เจ้า อ๋อได้เจ้าถ้าเก็บตัวอย่างดินมาตรวจเนี่ยเจ้าอ่าจริงๆโดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีพัฒนาที่ดินเราจะมีหมอดินอาสาเนาะที่เป็นตัวแทนของเรานะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของกรมเราเองเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะเจ้าเพราะฉะนั้นในการที่เราจะบริการให้ทั่วถึงบริการพี่น้องเราได้ทั่วถึงเนี่ยเจ้าก็มีตัวแทนของหมอดินหมอดินอาสาที่มีตั้งแต่ระดับหมู่บ้านอำเภอตำบลตำบลอำเภออนุคาม
ครับ อืม ครับ
<laughs> ตั้งแต่หมู่บ้านอ่าตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดนะเจ้าเนาะไปฝากเพิ่นได้แล้วก็หรือถ้าสะดวกนะเจ้าสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดเจ้า
อืม
รวมถึงสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตนะเจ้าเก็บดินก็ไม่ยากนะเจ้าได้กุฏิเลยเจ้าฝากส่งมาแต่ว่าเขียนให้ชัดเจนนะเจ้าว่าพืชปลูกที่เขาปลูกเนี่ยตอนนี้คืออะไรอย่างและครั้งต่อไปต้องการปลูกอะไรอย่าง
ครับ ได้ทุกที่เนาะครับ ครับ
ถ้าปลูกข้าวเหมือนเดิมก็เขียนข้าวเจ้าแต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนมาจากปลูกผักแล้วจะไปปลูกข้าวหรือว่าปลูกข้าวแล้วจะไปปลูกผักก็ต้องบอกนะเจ้าเนาะเพิ่นจะมีคำแนะนำให้ตัวเองหลังจากที่ตรวจดินเรียบร้อยจะบอกว่าควรจะใช้ปุ๋ยเองแต่ใดหรือถ้าท่านที่จะให้เทคโนโลยีต่างๆได้เนาะ
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
เราก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันเจ้าเข้าไปดูได้นะคะว่าจะมีแอปพลิเคชันของปุ๋ยไล่แป้งเจ้า
อืมอืม ครับ
มีปุ๋ยไล่แป้งก็สามารถเข้าไปเลือกดูก่อนว่าพื้นที่เราแล้วจะต้องใช้ปุ๋ยอย่างดีพื้นที่เราอยู่ที่ไหนอำเภอจังหวัดอำเภอตำบลนะเจ้าเนาะ
อืม ครับ สะดวกขึ้น
เจ้าก็จะสะดวกในการที่เราจะลองดูว่าถ้าใช้ปุ๋ยหรือว่ากับพืชเป็นข้าวนาปีข้าวนาปรังเนี่ยค่ะจะต้องใช้ปุ๋ยสักประมาณแต่ใดดีเนี่ยเจ้า
ครับ อืมครับ
ค่ะ ก็จะมีให้ดูนะเจ้าเนาะอันนี้สามารถไปดาวน์โหลดที่ของ คิว อาร์ Code นี่มีนะเจ้าหรือว่าไปเข้าที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินได้เจ้า แอล ดี ดี จุดนะเจ้า G O แล้วก็จุดตัว
ครับ
T ตัว H เจ้า
ครับเข้าไปเลือกพอได้เลยนะครับ
อ่า ได้เจ้า เฮามีบริการหลายๆอย่างเจ้า
เวลาเหลือแหมน้อยนะครับใครจะรู้ สรุปเรื่องราวที่เฮาอู้กันมาตะกี้นะครับ
เจ้า เจ้า ก็จะเห็นได้ว่าเฮาอย่างใดเฮาก็ต้องปลูกข้าวกินข้าวเนาะ
ครับ
ข้าวที่มีเนี่ยค่ะ คือวิธีการผลิตเฮาถ้าเฮาทำให้มันอ่าการจัดการบอกว่าดินและปุ๋ยอย่างเหมาะสมเนี่ยเนาะ
ครับ
ด้วยการที่เฮาใส่ปุ๋ยบ่ใช่ว่าบ่ให้ใส่นะเจ้าใส่ปุ๋ยเคมีใส่ได้ แต่ว่าใส่ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ใส่ในอัตราที่มันเหมาะสมตัวเนาะกับพืชกับแล้วก็ระยะเวลานะเจ้า แล้วก็ควรจะมีน้ำเวลาใส่ปุ๋ยเนาะน้ำบ่อันปุ๋ยบ่มีการแตกตัวนะเจ้า
ครับแม่นครับ ครับ
อันนี้เป็นอ่าเป็นเทคนิควิธีต่างๆ ก็ต้องใช้ให้มันถูกต้องนะเจ้า เพื่อที่เราจะได้อ่าประโยชน์จากการใช้ปุ๋ยนั้นๆให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เราสามารถลดต้นทุนในการที่เราจะใช้ปุ๋ยได้ โดยการที่อาจจะเปลี่ยนมาเป็นปลูกพวกพืชปุ๋ยสดนะเจ้าใช้เทคโนโลยีชีวภาพของทางกรมพัฒนาที่ดินร่วมตัวเจ้าเราก็จะได้ลดต้นทุนในส่วนนี้ลงไป
ครับ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะขายข้าวได้ราคาอาจจะบ่สูงนัก แต่เรามีต้นทุนที่มันต่ำเพราะฉะนั้นช่องว่างระหว่างเจ้า
นะ ก็คือกำไร
ในส่วนนั้นก็คือกำไรที่เราจะได้เจ้า รวมถึงเขาอ่าเราจะมีอะไรอย่างนะคะกำไรเสร็จแล้วก็ สิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเงินไอ้ที่เหลือที่สามารถที่จะไปตอบโจทย์อย่างอื่น ๆ ได้ ที่จะต้องไปใช้จ่ายอย่างอื่น ๆ ได้เจ้า
ครับ วันนี้ก็ได้รับความรู้จากอาจารย์อุอาจารย์จุไรพรแก้วทิพย์นะฮะก็เป็นอันนักนะครับเรื่องดินเรื่องสำคัญนะฮะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้หน่อยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อุอาจารย์จุไรพรอย่างนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ขอบคุณ
นี่ก็พักกันใหม่ครับ ตอนต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟัง องค์ความรู้ โรงเรียนข้าวทางอากาศภาคเหนือ ได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้ง สี่ ภูมิภาค มก.บางเขน เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ